สวัสดีครับ วันนี้สวนมะพร้าวน้ำหอม พามาชม ความสมบูรณ์ของ ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ หลังจาก ใส่ขี้ไก่ไป 1 อาทิตย์นะครับ ดูนะครับ ต้นของมะพร้าวน้ำหอมจะ มีความเขียว เกือบทุกต้นเลยนะครับ มีความสมบูรณ์เกือบทุกต้นนะครับ หลังจากเราใส่ขี้ไก่ไป 1 อาทิตย์นะครับ ต้นของ มะพร้าวน้ำหอมเริ่มมีความ สมบูรณ์นะครับ ดูจากลำต้นแล้วก็ เขียว ทุกต้นนะครับ ตอนนี้น้ำ ของเราก็ เต็มคลองนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวที่ปลูกรอบหลังนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวประมาณ1 ปีนะครับ โซนข้างบนนี่เป็นมะพร้าว1 ปีนะครับ ก็มีความสมบูรณ์ ทุกต้นเหมือนกันกับมะพร้าว ที่ปลูกก่อนนะครับ ตรงข้างล่างนะครับ นี่นะครับดูนะครับ สมบูรณ์แล้วก็เขียว ทุกต้น เลยนะครับ นี่ครับเขียวทุกต้นเลย กำลัง ตั้งกอแล้วนะครับ นี่น้ำของเราก็ มีเต็ม คลองอยู่ตลอดนะครับ ตอนนี้ เป็นหน้าหนาวนะครับ เป็นเดือน มกราคมนะครับ ก็อากาศก็ประมาณ 12-13 องศานะครับ ช่วงเช้าๆก็หนาว ลมค่อนข้างแรงนะครับ งั้นมะพร้าวก็จะ แห้งๆ ดินก็จะแห้งไวนะครับ ฉะนั้นเราต้อง 2 วัน 3 วันก็จะต้องรดน้ำ1 ครั้งนะครับ นี่ครับน้ำเราสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้ห่วง เรื่องน้ำ เท่าไหร่นะครับ เพราะ มะพร้าวเราปลูก ใกล้ติดกับคลองอยู่แล้วนะครับ มะพร้าวก็จะรากของมะพร้าวก็เริ่มจะหากิน เองได้แล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำ เต็มคลองทั้งหมด เลยนะครับ น้ำเราใช้เป็นน้ำ เราเจาะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ฉะนั้นน้ำก็จะ มีอยู่ตลอดนะครับ เต็ม คลองอยู่ตลอด นะครับ น้ำค่อนข้าง สมบูรณ์นะครับ เมื่อน้ำสมบูรณ์มะพร้าวก็จะ มีความสมบูรณ์ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะอยู่ใกล้ แหล่งน้ำนะครับ นี่บรรยากาศประมาณช่วงเช้าๆนะครับ กำลัง แสงแดดกำลังออกนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ โซลาร์เซลล์ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ น้ำเริ่มไหลแล้ว ช่วง 7 โมงกว่าๆน้ำไหลแล้ว นะครับ นี่นะครับ ก็มีความสมบูรณ์เหมือนกันทุกต้นเลยนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศความสมบูรณ์ของมะพร้าวน้ำหอมมาฝากนะครับ วันนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามสวนมะพร้าวน้ำหอม W&D ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ